สนับสนุนโดยเกลือปรุงทิพย์
ชาวบ้านบางจานเพชรบุรีคัดค้านโรงงานเผาขยะหวั่นผลกระทบคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมชุมชนวอนหน่วยงานดูแลจริงจัง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ5 โมงเย็นกว่าๆทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์พบกับจับเข่าบรรเทาทุกข์ผมนางเหงาอาสามาช่วยบรรเทาทุกข์ครับคุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวความเดือดร้อนของท่านมาได้ทาง SMS 4111366 และท่านที่ร่วมกันส่งเรื่องราวมาเป็นหูเป็นตากับทางรายการนะครับร่วมกันรับเสื้อจับเข่าบรรเทาทุกข์อย่างนี้วันละ3ตัวครับ ความเดือดร้อนวันนี้เป็นของพี่น้องชาวตำบลบางจานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่ยังหวั่นกับคำตอบในการก่อสร้างโรงงานเผาขยะที่อาจเกิดขึ้นในเขตชุมชนเกษตรกรรมนะครับพวกเขาเดินหน้าคัดค้านเรื่องนี้มาถึง2 ปีแล้ววันนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรทีมงานจับเข่าบรรเทาทุกข์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและพูดคุยถึงความทุกข์ร้อนนี้ไปชมกันเลยครับ และนี่คือพื้นที่กว่า 25 ไร่ภายในเขตตำบลบางจานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีที่คาดว่าจะใช้ก่อสร้างโรงงานเผาขยะเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียโดยใช้ขยะ 700 ตันต่อวันและสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ 9.9 เมกะวัตต์ซึ่งชาวบ้านในชุมชนและที่อยู่ใกล้เคียงได้ออกมาคัดค้านถึงความไม่เหมาะสมเพราะบริเวณนี้เป็นพื้นที่สีเขียวและอยู่ห่างจากชุมชนเพียง 500 เมตรทั้งบ้านเรือนโรงเรียนวัดสถานีอนามัย
ที่ตั้งโรงงานเนี่ยอยู่ติดกับคลองส่งน้ำซึ่งมันเชื่อมต่อกับแม่น้ำเพชรแล้วก็ไหลลงทะเลที่ปากทะเล
แล้วข้างๆนี่เป็นพื้นที่สีเขียวหมดเลยอะ เป็นคนทำนาถ้าสมมุติว่าถ้าคนทำนาเคียงโรงงานเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้วคนทำนาจะเอาอะไรกินนะลูกเพราะที่นี่ก็ใช้ทำนาส่งลูกเรียน
อะไรจึงไม่เอา เพราะว่ามันเป็นพิษ แล้วก็มีที่ว่าจังหวัดอื่นที่เขาทำแล้วเห็นผลแล้วว่าเป็นพิษจริงๆ
ก๊าซที่มันจะออกมาเนี่ยมันเกิดมาแน่ๆเลยไนโตรเจนไดออกไซด์แล้วก็ซัลเฟอร์คือกำมะถันนะพวกนี้มันมีอันตรายต่อสุขภาพ
โรงงานเราไม่ได้รังเกียจแต่เรากลัวขยะกับกลัวไอ้จราจรอันตรายจะเกิดกับ ประชาชน
ของเหม็นขยะไม่มีใครอยากได้หรอกทุกที่แหละไม่ใช่แต่บางจานทุกที่ไม่มีใครอยากได้
เสียงของชาวบ้านที่ออกมาแสดงพลังถึงจุดยืนอันเข้มแข็งว่าโรงงานเผาขยะไม่ได้ช่วยให้ขยะลดปริมาณลงแต่กลับจะมีแต่ผลกระทบต่างๆตามมาทั้งด้านสิ่งแวดล้อมความเสี่ยงต่อโรคภัย จึงวอนขอความจริงใจและจริงจังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรักษาความเป็นชุมชนที่สะอาดไว้จนรุ่นลูกรุ่นหลาน
เขาไม่มีโรงงานขยะนี้นะเขาอยู่ได้ แต่ถ้ามีโรงงานนี้เข้ามา มันไม่ปลอดภัยครับ แล้วมันจะเสียไปชั่วลูกชั่วหลานนะ
ขอให้เห็นกับชาวบ้านขอให้เห็นกับลูกหลานชาวเพชรบุรีนะครับผมเชื่อว่า ถ้าผู้มีอำนาจไม่เอาไม่ต้อนรับโรงงานนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับแล้วก็อยากให้ชาวเพชรบุรีนะครับออกมาร่วมกันต่อต้านโรงงานขยะแห่งนี้เพราะเขาดูถูกเราว่าจังหวัดเราไม่มีคนโง่เยอะเพราะฉะนั้นออกมาใช้พลังกันให้มากที่สุดถูกเราว่าจังหวัดเราไม่มีคนโง่เยอะเพราะฉะนั้นออกมาใช้พลังกันให้มากที่สุดเพื่อยับยั้งโรงงานขยะแห่งนี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้ครับ
ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับว่าจะไม่ยอมให้มีการก่อสร้างโรงงานเผาขยะในพื้นที่อย่างแน่นอนแต่ยังติดใจและขอความมั่นใจจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมายืนยันว่าจะไม่มีการอนุมัติก่อสร้างนี้นะครับคำตอบจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในช่วงหน้าครับ จากเสียงคัดค้านการสร้างโรงงานเผาขยะของชาวบ้านตำบลบางจานจังหวัดเพชรบุรีที่ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมจึงร้องขอให้หน่วยงานออกมาระงับโครงการอย่างจริงจังเพราะเกรงต่อเงามืดที่อาจครอบงำความคิดความเข้าใจของชาวบ้านได้ งานนี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางจานจึงได้ออกมาชี้แจง
การที่คุณจะทำโรงงาน คัดแยกขยะในตำบลบางจานเนี่ย ทำไมคุณไม่ไปประชาคม พี่น้องประชาชนของผมก่อนเพราะขั้นตอนนี้มันจะต้องผ่านอุตสาหกรรมจังหวัด มลภาวะและสิ่งแวดล้อมแล้วกว่าจะถึงมาแล้วจะต้องผ่านอำเภอจะต้องผ่านจังหวัด เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้มาถึงอบต.นะครับ ถ้าประชาชนในพื้นที่กับนายกไม่เอา หมดโอกาสที่จะสร้าง ให้มั่นใจได้เลยว่า 100% นายกคนนี้ ยืนอยู่ตรงกลาง แล้วไม่เอียงซ้ายแล้วก็ไม่เอียงขวาแล้วก็โปร่งใสที่สุดขอย้ำกับประชาชนทั้งหมดเลย
จากคำตอบที่ได้รับชาวบ้านก็คงเบาใจบรรเทาทุกข์กันไปไม่มากก็น้อยซึ่งเรื่องนี้เองทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรับฟังและรับทราบถึงปัญหานี้มาตลอดพร้อมที่จะแก้ไขช่วยเหลือทุกคน
คือโครงการก่อสร้างโรงงาน กำจัดขยะนะฮะโดยเอาขยะไปทำเป็นเชื้อเพลิงนะฮะสำหรับทำกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็พูดง่ายๆตอนนี้ยังไม่ได้มีการยื่น ขอก่อสร้างเลยนะฮะเพียงแต่ว่าเขาเพิ่ง จะไปจ้างบริษัทนะครับ เทคนิคสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาทำการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนประกอบการจัดทำรายงาน ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ พอมีการต่อต้านเขาก็เลยเลื่อนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนดส่วนถ้ามันอยู่ใกล้ชุมชนขึ้นมากเกินไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะ ไปหาแหล่งที่มันอยู่ไกลๆนะฮะ คือให้มันอยู่ในที่ ไกลๆที่ไม่มีชุมชนหรืออะไรนั้นก็น่าจะเป็นไปได้ครับอันนี้ก็ต้องดูความเหมาะสมอีกครั้ง
<laughs> ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่ออกมาให้ความมั่นใจกับชาวบ้านตำบลบางจานหวังว่าคงจะบรรเทาทุกข์และมองเห็นทางออกกันมากขึ้นนะครับ แต่น่าเหงาว่าการหาทางออกที่ยั่งยืนของการลดปริมาณขยะนั่นก็คือการร่วมกันลดการใช้และก็หันมาคัดแยกขยะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ3ช่องทางในการร้องเรียนยังคงเป็นเช่นเคยนะครับ SMS มาที่ 4111366 โทรศัพท์มาที่ 0835547666 หรือจะส่งคลิปภาพมาที่ Facebook จับเข่าบรรเทาทุกข์ก็ได้นะครับทุกปัญหาทุกเรื่องมีทางบรรเทาแก้ไขให้คุณได้วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ